อ้าวละก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะอุ้ยมี ผู้ชายอ๋อไม่มีผู้ชายเลยอ่ะขอเป็นผู้ชายได้ไหมอ่ะโอ้ ผู้ชาย ผู้ชายขอเลือกผู้ชายสักตัวสิเลือกผู้ชายให้เราหน่อยเลือกผู้ชายให้เราหน่อย โอ้โห ไม่มีคนเลือกผู้ชายให้เราเลยได้ ไอ้ ผู้หญิงจะปล่อยเกย์แห้งตุยให้หมดเลย แต่ว่านะแพทใหม่เนี่ยเกชาเล่นโคตรยากเลยนะ เพราะว่าจะไม่ค่อยเก่งนะเรื่องแบบ การวางผีเสื้อการพุ่งอะไรแบบเนี้ยโอ้เพราะยังไม่มีประสบการณ์นะ กดเร็วเร็วไว้เร็ว ไม่มีคนเลือกผู้ชายใช่ไหมตอนแรกฉันก็กะจะปล่อยผู้ชายอย่าง เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเห็นช่างเครื่องกลเนี่ยเป็น ผู้ชายนะ ไม่ใช่ เห็น คนที่เลือกช่างเครื่องกลเป็นผู้ชายอ๋อไม่ใช่ผู้ผิดเห็น ช่างเครื่องกลเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ที่แท้มันเป็นผู้หญิงโอ้ยไปเร็วทุกคนไปหาเจอกันเถอะเอาล่ะจะเริ่มจากตรงไหนดีอู้โรงพยาบาลด้วยอ่ะ โอ้โหพอเห็นสภาพกาลาเทียแล้วไม่อยากอยู่ในอ้ายมีคนมา เสียงคนนั้นมันใครกันนะอ๋อ มีคนมาถอนเก้าอี้ แต่ตอนแรกนึกว่าเสียงไฟช็อตนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้เครื่องล่ะไอจะมาถอนอะไรนักกันนะเนี่ยฮะ หนีไปเลยไอชะนี ได้ฉันจะตามเก็บเองฉันซ่อมใหม่ได้ฉันมีสมองนี่ล่ะ คนอย่างพวกเธอเนี่ยมันต้องโดน กลับอย่างสาสม คิดว่าฉันโง่ฮะ โอ้โห อ๋อแจกให้ แบบนี้เนี่ยนะ <laughs> ฮะ พังไปเลยฉันมีพัง ไม้ไว ไม่โดน ไอคออย่ามาซนแถวนี้ มีฟองสบู่ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยน่าจะบินนะ เพราะว่า ไม่เป็นไรเถอะ คอ ยอมจำนนเถอะนะ วายมีคนยิงติดคือ โคยิงติดขืน และจังหวะนี้ก็คือการตีเบิ้ลเอาไม่โดน คือแบบตีเบิ้ลไม่ค่อยโดนนะเนาะ ไอการ์เดเนอร์เธอไปชั่วร้ายแล้วนะ เธอจะไปชั่วร้ายเอาไม่โดน กดตีไม่ถึงอ่ะ โคไม่มีปืนด้วยเว้ยมีคนไม่มีปืน นี่นะไปกิน กันสี่มันต้องถอนเหรอผมสี่มันต้องถอนเหรอฮะ เอ้ยถ้ามันยาวมันไม่ยาวก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ้า นี่เนี่ย มีคนAFK ด้วยไม่เป็นไร กินไม่ต้องเช็คเลือดนะ เอาฟองสบู่หายพอดีอ่ะ เธอเลือดด้วยอ่ะ อ๋อเมื่อกี้ แม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาเหรอเมื่อกี้ คือเขาถอนเก้าอี้ก็เลยติดเชื้อเลือมั้ง โอ้โหที่ไม่มี ใครปั่นรักกันจริงพวกเธอไอ้พวกแมลงสาบแยกกันไปหมดเหมือนแมลงสาบ การ์เดเนอร์ เธอยอมตุยไปซะลายต่อไปก็คือโคนีเนเตอร์ อ๋อคนนี้นั่งคนแรกก่อนโอเคไม่เป็นไรนะ จะเก็บเขาไว้นะ อ่ะ ปุ๊บปิ้วเอาไม่โดน ไม่มีคนปั่นเหรอ ฮะ ดูดิสีเครื่องแล้วอ่ะ เนี่ยมันกดตีไม่ค่อยถึงอ่ะ ได้อีโคยอมจำนวนเถอะเหลืออีกหนึ่งเอ้ามันกดตีไม่โดน เนี่ยมันกดตีไม่โดน กดตีโดนและ โคเกไม่มีปืนด้วยโอเค ปืนเก็บเอาไว้ใช้ชาติหน้าก็ได้นะลูก ของมีคมควรเก็บไว้ใช้ที่บ้าน เดี๋ยวนะเดี๋ยววางผีเสื้อกันนะ ปุ๊บ ปุ๊บโอเคมาแล้วก็บิน ถ้ามีคนมาช่วยนะจะกดพุ่งแล้วก็ตีแล้วก็ตีอีกรอบนึง นี่นะไปกินโอ้ยเมื่อกี้เช็คเลือดด้วยเหรอ อ๋อมันพุ่งไงโอเค นี่เนี่ย แล้วแกก็ตายแล้วสินะเสร็จท้าย อย่ามีคนมาช่วยเถิดนะ เออ มาช่วยอีกแล้วอ่ะไม่ช่วยใครให้ช่วยฮะ เอาเมื่อกี้เขาติดผีเสื้อด้วย แล้วก็อีกทีหนึ่ง อ้าวอีกนิดเดียว เราพลาดนะคะ ไม่เป็นไรฉันเหยียบผีเสื้ออีกเยอะ อ่ะตีดิ บายนะโคนี พยายามลุก แล้วก็แกรายต่อไป เอาลงห้องวีดีไหมเนี่ย โอ๊ยแถวนี้ไม่มีเก้าอี้ อย่าดิ้นสิอย่าดิ้นสิ นะซ่อมเก้าอี้ ดูนะ อ้าว อ้าวลุกเองไปแล้ว ไม่โดนอุ้ยโดน เอ้ยเร็วๆดิ โอเคมา เผลอเลยนะ เนี่ยแขนสั้นนะ โอ้เกมเริ่มตามแล้วตอนแรกก็เกมนำอยู่เลย ยังไม่โดน เอ้ย เออ เออ เดี๋ยวหล่อนรอคุณดาวผีเสื้อก่อนผีเสื้อใกล้เกมแล้ว เออ นี่เนี่ยอู้ โอเคมา ครบทุกคนแล้ว อ้าวเซอร์ยอมแพ้ ก็จะแบบใบ้นิดนึงนะคะก็คือแบบ เงียบนิดนึงอ่ะใช้สมาธินิดนึงนะเพราะว่าเราเล่นเกชาไม่ค่อยเก่งอ่ะ แพทใหม่เล่นไม่ค่อยเก่งแต่แพทเก่าเล่นเก่ง ว่าแต่ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมคนนั้นเนี่ยหาไม่เจอเลยอ่ะคนที่ออกจากเกมอ่ะโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย